ไปแลกกันที่ขนส่งจังหวัดระนองกันบ้างครับมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากอุบัติเหตุนะครับนะส่งเสริมคุณภาพชีวิตครับ โดยทางด้านก็นายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับก็เป็นประธานในการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการนะครับนะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็ใส่ใจความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับจัดโดยสำนักขนส่งจังหวัดระนองก็มีทางด้านของนางนันทนาสุปปสีขนส่งจังหวัดเนี่ยแกก็บอกว่ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยได้นำรายได้ส่วนหนึ่งจากการประมูลไปทะเบียนเลขครัวมาจัดสรรนะครับมาเป็นค่าซื้ออุปกรณ์ฟื้นฟูการดำรงชีพให้กับผู้ป่วยครับโดยมีโรงพยาบาลระนองเนี่ยดำเนินการตรวจร่างกายประเมินและก็ส่งคำขอจัดสรรมาให้ทางขนส่งนะครับนะก็จัดสรรซื้ออุปกรณ์มาทั้งเม็ดเนี่ย389,500 บาทครับก็มีชุดเข้าเทียมระบบสแกนในข้อเข้าชนิดไล่สแกนครับแล้วก็เท้าเทียมนะครับที่มีแรงครุ่งและก็รถหนังคนพิการไว้ธรรมดาก็เหมาะกับผู้พิการ6รายนะครับนะ
ค่ะทางนี้ก็มีนายสิทธิการแพทเกตค่ะเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยรถยนต์ค่ะที่ได้รับมาอุปกรณ์เนี่ยก็ให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยกันว่าอย่าย่อท้อกับชีวิตค่ะให้ต่อสู้นะ5ช่องทางในการประกอบอาชีพให้ได้ซึ่งขณะนี้ตัวเองก็ประกอบอาชีพเพ้นแก้ว DIY ค่ะไปศึกษาแล้วก็แลกวิธีการทำมาจากโซเชียลนี่แหละจนสามารถสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นแก้วเพ้น DIY ค่ะก็เพ้นเป็นรูปเป็นข้อความต่างๆเหมาะสำหรับใครที่จะนำไปเป็นของฝากนะคะของที่ระลึกสำหรับแก้วเพ้น DIY นี้ก็สามารถสั่งจองได้ทางออนไลน์ค่ะ
เอาละครับ